กิจกรรม คำตอบอยู่ที่ตำบล กิจกรรมที่ 2
กิจกรรมที่นี่
เน้นในเรื่องการมีส่วนร่วมของมวลชนเป็นสำคัญ ให้ทุกกลุ่มได้คิด ได้ลองปฏิบัติ และเสนอความคิดการพัฒนากลุ่มของตนเอง โดยนอกจากแบบบันทึกการลงพื้นที่ที่มวลชนทั้ง 80 คน ต้องบันทึกทุกวันเพื่อถอดบทเรียนร่วมกับวิทยากรแล้ว ยังมีแผนงานการเขียนโครงการ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหัวใจของกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อวัดความเข้าใจของกลุ่มต่างๆ ต่อการนำเสนอโครงการต่อภาครัฐในอนาคต ที่ต้องเน้นการประสานประโยชน์เพื่อชุมชน ตำบลอาศัยเป็นสำคัญ ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ
ครั้งแรกต้องการให้ท่านเข้าใจกลุ่มเห็นรูปแบบของเครือข่าย พอคราวนี้ต้องการให้ท่านเข้าใจงานแต่ละเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายเพื่อกินเพื่อใช้เพื่อสนองเพื่อแบ่งปัน เครือข่ายธุรกิจการค้า หรือเครือข่ายอนุรักษ์นะครับ อันนี้คือเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ ทีนี้ในโอกาสที่ท่านได้รับการคัดเลือกมา ถ้าเปรียบเทียบหลักสูตรคราวนี้กิจกรรมคราวนี้เนี่ย ท่านจะอยู่ในระดับผู้นำกลุ่มนะครับ ท่านจะมีความรู้ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วท่านสามารถเป็นผู้นำกลุ่ม
นอกจากนี้วิทยากรแต่ละท่านยังได้ขึ้นบรรยายพิเศษ ถ่ายทอดองค์ความรู้แก่มวลชนอาทิ หัวข้อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขั้นประยุกต์
เริ่มจากบุคคลและครอบครัว ถูกไหมครับ ผมทำงานเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผมเริ่มที่ไหนเริ่มจากตัวเอง เริ่มจากภรรยา เริ่มจากลูกใช้แรงงานคนในครอบครัวในการทำ
การบริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การต่อยอด การแปรรูป การขอขึ้นทะเบียนอย.และฮาลาล
นี่แค่เรื่องของวัตถุดิบนะครับ และก็ทำให้เขามีเศรษฐกิจครัวเรือนที่ดีขึ้น
ผลิตภัณฑ์ที่จะต้องขออย.เขามีข้อกำหนดไว้แล้ว
และการทำการตลาดออนไลน์
ร้านค้าที่ได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็น Lazada ไม่ว่าจะเป็น Shopee นะครับ จริงๆเขามีสิทธิ์นะครับ ให้เราเนี่ยได้เข้าไปสมัครและก็เปิดร้านเหมือนเปิดแผงขาย
สำหรับพื้นที่ศึกษาดูงานจังหวัดสงขลา มวลชนเดินทางมาที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโรง บ้านเกาะแลหนัง ซึ่งประธานกลุ่มได้มีการรวมเครือข่ายผู้เลี้ยงผึ้งชันโรง ภายใต้การบริหารจัดการกลุ่มอย่างเป็นระบบ เปิดพื้นที่เป็นศูนย์บริการความรู้แก่ผู้ที่สนใจ โดยมีกิจกรรมไฮไลท์คือ การชิมน้ำผึ้งชันโรงบริสุทธิ์จากรังผึ้งและยังมีกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่สะท้อนการใช้ทรัพยากรท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า จุดต่อมาคือวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อย ที่มีการบริหารจัดการในรูปแบบเกษตรแปลงใหญ่ ดำเนินการตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์และกิจกรรมกลุ่มอย่างต่อเนื่อง โดยนำต้นทุนทางธรรมชาติมาเพิ่มมูลค่าอาทิการทำผ้ามัดย้อมด้วยสีจากใบกาแฟ และชาจากดอกกาแฟเป็นต้น
ที่นี่เขาทำกาแฟเขาใช้ทุกส่วนของกาแฟให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะเป็นกาแฟเมล็ด กาแฟผง แล้วก็เอาไปทำมัดย้อม ซึ่งเราเห็นแล้วว่า สิ่งนี้สามารถที่นำไปปรับใช้กับกลุ่มของตัวเอง
เรียกได้ว่าเป็นการศึกษาดูงานที่ได้ทั้งความรู้ ความสนุก และมิตรภาพ นำไปสู่การสร้างเครือข่าย ภายในกลุ่มวิสาหกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ และจังหวัดสตูลต่อไป
โดยบทบาทของวิทยากรในโครงการนี้นะคะ ก็จะช่วย support ให้ความรู้ แล้วก็ดึงศักยภาพความเป็นผู้นำของกลุ่มนะคะ ออกมาเพื่อที่จะให้กลุ่มเนี่ยนำความรู้ที่ได้จากโครงการจากการดูงานในแต่ละที่เนี่ยไปปรับใช้เพื่อขับเคลื่อนกลุ่มนะคะ ให้มีเกิดการพัฒนาแล้วก็เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายค่ะ
คำตอบอยู่ที่ตำบล ซึ่งมันเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายให้เราได้รู้จักกัน ให้ขยายโครงสร้างในเรื่องของพันธมิตร ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ ในเรื่องของการตลาดทุกๆสถานที่การดูงาน มีอะไรหลาย ๆ อย่างสามารถที่ไปปรับใช้กับกลุ่มของเรา